สวัสดีครับ ผมชื่อบุญยงค์ วนาสินชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อเหน่งนะครับ
เพ็ญศรี วนาสินชัยค่ะ ชื่อศรีนะคะ
ผมเองเป็นลูกคนจีนครับ ที่บ้านเนี่ยมีครอบครัวมีพี่อยู่หกคน แล้วก็ผมอยู่อายุสามขวบคุณพ่อก็เสียชีวิตแล้ว ทำให้มุมมองในชีวิตในการดำเนินชีวิตเนี่ยก็ยากลำบาก เพราะว่าครอบครัวต้องดิ้นรนกันทุกคน ในวัยเด็กเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาถึงงานวันพ่อหรือเทศกาลที่เกี่ยวกับพ่อที่เราก็รู้สึกว่าขาดความอะไรบางอย่างในชีวิต แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลดีนะครับ พี่ๆก็ดูแลดี แล้ววันหนึ่งก็ได้มีโอกาส เพื่อนชวนให้ไปเรียนที่มหาลัยหอการค้า ก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่นั่นน่ะผมได้พบบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของผมอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือผมได้พบพระเจ้าที่นั่น และสิ่งที่ผมพบก็คือผมได้เจอกับน้องศรีที่มหาลัยหอการค้าในครั้งนั้นครับ
ศรีเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ มาจากนครศรีธรรมราช เป็นลูกคนโตในพี่น้องสามคน แต่รู้สึกว่าในครอบครัวใหญ่เนี้ยเราเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนขี้กลัว เป็นคนขี้ระแวง แล้วก็ไม่กล้าแสดงออก จนวันหนึ่งเนี่ยจบม หก ก็จะมาเรียนทางบ้านแม่ก็ไม่อยากให้ขึ้นมาที่กรุงเทพอยากให้เรียนอยู่ที่ภาคใต้ แต่คุณลุงพี่ชายแม่ก็จบหอการค้ามา เขาก็อยากให้ไปเรียนที่นั่น เพราะว่าสามารถที่จะอยู่บ้านใกล้ๆมหาลัย แล้วก็เดินไปเรียนที่มหาลัยได้ แล้วก็ปลอดภัย ก็เลยเป็นเหตุให้ได้ขึ้นมาเรียนที่หอการค้าค่ะ
ในยุคที่เราอยู่เนี่ยก็เขาเรียกว่ายุค เก้าสิบ คนส่วนใหญ่เขาก็จะสาวๆส่วนใหญ่ก็จะใส่กระโปรงสั้นๆ แต่น้องศรีเนี่ยมีบุคลิกที่ไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมเขาจะใส่กระโปรงยาวจนถึงตะตุ่มเลย แล้วมีไม่กี่คนเลยในมหาลัยเนี่ยจะมีไม่กี่คนจริงๆ แล้วผมก็ประทับใจว่าเออแปลกทำไมคนนี้เรียบร้อยจัง เวลาไปคุยด้วยเนี่ยเขาก็เหมือนเขาไม่อยากคุยกับผม แล้วก็ชวนไปไหนเขาไม่อยากไป เขาจะกลับบ้านอย่างเดียว ก็รู้สึกว่าเออคนนี้เป็นคนที่รู้สึกเป็นคนเรียบร้อย ส่วนตัวคิดว่าเออ ถ้าเรามีโอกาสได้รู้จัก สาวคนนี้รู้สึกว่าเออน่าจะดีนะ ถ้ามีโอกาสได้รู้จักกันมากขึ้นยิ่งดีใหญ่ ก็เลยเป็นที่มาของการที่แบบว่าประทับใจแล้วก็เริ่มต้นที่จะมีการ สร้างสัมพันธ์มากขึ้น มีโอกาสได้ชวนไปมีโอกาสได้ไปไปรู้จักที่โบสถ์ด้วยนะ เราก็ไปไปเจอกันที่โบสถ์ที่ คลองเตยด้วย ได้เจอกันแล้วมีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกัน ทำให้วันหนึ่งแล้วเกิดเป็นความรักเกิดขึ้นมาครับ
พอมาเรียนหอการค้านะคะ ศรีก็ เรียนภาคปกติก็ได้ไปเจอกับพี่เหน่ง ที่เขาจองที่นั่งให้ ประทับใจในตัวพี่เหน่งยังไง พี่เหน่งเป็นคนที่ในความรู้สึกตอนนั้นน่ะเขาเป็นคนที่ว่าจริงใจมีความตั้งใจเขาขยันขันแข็งมากเขามามหาลัยเนี่ยพี่เหน่งมาขายของรู้จักเขาก็คือ เพื่อนๆจะเรียกเขาว่าพี่ซุปเขาเป็นซุปเปอร์แมนสำหรับทุกคนก็รู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้ขยันขันแข็งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยอยากจะรู้จักอยากคุยด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจค่ะ
ครับเมื่อเราคบกันไปกันก็คือเราก็ไปโบสถ์เราก็เรียนหนังสือไปใช่ไหมครับจนเราไปโบสถ์สม่ำเสมอแล้วก็ไปแคร์สม่ำเสมอหลังจากที่รู้จักกันมากขึ้นผ่านไปทุกอาทิตย์ก็เจอกันจนเรียนไปเรื่อยจนจบปีสี่
หลังจากที่จบจากหอการค้าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ต้มยำกุ้ง
อืม
ทำให้ บริษัทที่จะมารับพนักงานน่ะ น้อยก็จะไม่รับกันซึ่งเราก็จบปีนั้นพอดีแต่ว่าระหว่างนั้นจริงๆที่เรียนจบมาพ่อแม่ก็อยากให้กลับไปทำงานที่บ้านแต่เราก็รู้สึกว่ามันต้องขาดจากโบสถ์แล้วก็ขาดจากความสัมพันธ์ที่มีอยู่ถ้ากลับบ้านก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าอยากของานที่ในกรุงเทพแล้วก็ได้ทำที่นี่จน มาถึงที่ พี่เหน่ง
ที่จะโทรไปหา
โทรมาแล้วก็บอกว่าพร้อมแล้วที่จะ แต่งงาน ตอนนั้นรับโทรศัพท์มาก็ตกใจเพราะว่าจะไปพูดกับที่บ้านยังไงเพราะว่าเราก็เพิ่งจะทำงานมาไม่นานแล้วสำหรับตัวเองอ่ะพี่เหน่งคือแฟนคนแรกก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าเอ๊ะพระเจ้าจะตอบยังไงเสียงของพระเจ้าก็เหมือนมาบอกในตอนนั้นว่าอย่ากลัวในความรักไม่มีความกลัวก็เป็นเหตุว่าพี่เหน่งนี่แหละจะเป็นที่พึ่งพิงได้เพราะว่าเขาเลือกพระเจ้าก็เลยตัดสินใจ ตอบรับไปว่า
โอเค <laughs>
ยินดี ยินดีค่ะ
หลังจาก ที่เราได้มีโอกาสได้ขอแต่งงานหลังจากนั้นอีกเก้าเดือนเราก็ได้มีโอกาสได้แต่งงานในวันที่สิบตุลาคม เวลานั้นจากวันนี้เนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้ยี่สิบหกปีแล้วนะครับการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดมันคือจุดเริ่มต้นเราอยากจะนึกถึงตอนที่เราแต่งงานเนาะมันจะมีช่วงที่เรามีปัญหากันพอสมควรในช่วงแรกๆเพราะว่าผมเป็นลูกคนเล็กใช่ไหม ภรรยาผมอะลูกคนโตแล้วผมเนี่ย ที่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานแบบปากกัดกินถีบแล้วก็ทำงานตั้งแต่เด็กๆแต่เขาได้เป็นคุณหนูผมก็ลำบากเพราะฉะนั้นแต่ว่าพอมาเปิดธุรกิจด้วยกันเนี่ยโอ้เรามาเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แถวบางบ่อซึ่งเป็นร้านใหญ่พอสมควรแล้วเราก็สองคนเนี่ยอายุก็ยี่สิบกว่าๆเองได้ดูแลร้านก็มีเรื่องที่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะในช่วงที่เจอวิกฤตของเราที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขเพราะเราไปกันช่วงปรับตัวพอแต่งงานอีกปีนึงเราก็ไปเปิดธุรกิจเนี่ยมันปรับตัวยากมากเพราะว่าผมเนี่ยจบมาทางด้านสายบริหารสายทางการจัดการโดยเฉพาะท่านนี้โดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นในการคุยกับลูกค้าหรือว่าการค้าขายการตั้งราคาเนี่ยผมก็จะมีวิธีของผม แต่ภรรยาของผมเนี่ยเขาจบการเงินเขาก็จะเป็นคน strict ใช่ไหมเรื่องของเขาก็จะ strict มากเลยแบบโอ้โหทำให้ผมรู้สึกว่าอึดอัดเมื่อเราเถียงกันเนี่ยปัญหาอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นทำให้ประเด็นออกมาเนี่ยบางทีเนี่ยเราเถียงกันเสียงดังจนถึงขั้นทะเลาะตอนนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตของเราเหมือนกันชีวิตคู่ของเราเหมือนกันมันก็ต้องปรับตัวแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีคือเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้าไปเนี่ยเรามีการเชื่อฟังพระเจ้าเพราะวันอาทิตย์เราจะไปโบสถ์เพราะนั้นเนี่ยในระหว่างที่เรามีปัญหาอะไรแต่ก็ตามเนี่ยเราค้าขายอะไรก็ตามเนี่ยปัญหาของเราเนี่ย เราเดินอยู่บนเส้นทางของพระเจ้า เราอาจจะทะเลาะกันบ้างบางทีก็แรงแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา เชื่อฟังพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าบอกว่าอย่าให้ตะวันตกดินถ้ายังตกและยังโกรธอยู่แต่บ้านผมเนี่ยมันก็ลุกมันก็มีไฟที่ลุกนะครับแต่อยู่ช่วงหนึ่งก็คือว่าเราจะดับก่อนมันเลยไม่ใหญ่โตว่าเพราะว่าอะไรฮะผมเนี่ยถ้าผมไม่เคลียร์กับน้องศรีที่เป็นภรรยาผมแล้วเนี่ย ผมจะนอนไม่ได้ เหมือนพระเจ้าก็อธิษฐานไว้ก็เหมือนก็มีพระคำมาในใจเราบอกว่าเออให้อภัยแล้วพระเจ้าก็มาเล้าใจผมก็อธิษฐานขอพระเจ้าว่าเอ้ยผมอยากจะนอนแล้วผมนอนไม่ได้สักทีขอพระเจ้าให้ผมได้นอนบ้างแต่สุดท้ายสิ่งที่ผมทำก็คือ พระเจ้าบอกว่าเออต้องไปคืนดีกันผมก็ต้องเข้าไปแล้วก็ก็ไป แซวไปทักทายกลับมาทั้งที่รู้ตัวว่าเป็นฝ่ายถูกนะแต่ก็เออขอโทษก่อนทำให้เหตุการณ์ก็จบทุกครั้งเลยเพราะรู้สึกว่า ข้อดีของภรรยาผมเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ว่าถ้ามาขอโทษเนี่ยเขาก็จะยอมให้อภัยทันทีง่ายๆเลยนะแล้วสุดท้ายก็จบ ไฟที่มันลุกไหม้มันก็ดับ บางครั้งก็จะมีอีกก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆชีวิตของครอบครัวเราเนี่ยยี่สิบหกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีบ้างแต่หลังๆเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจที่มาด้วยกันแล้วเราไปทำธุรกิจอื่นเนี่ยปัญหาอย่างเงี้ยแทบจะไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตเลยมีความสุขในพระเจ้าเดินติดตามพระเจ้าไปทุกวันแล้วเราก็รักพระเจ้าด้วยกันแล้วก็ไปโบสถ์ร่วมรับใช้ในคริสตจักรด้วยกันเนาะ
อุปสรรคปัญหาต่างๆที่ ยี่สิบหก ปีที่มาอยู่ด้วยกัน เกิดการทะเลาะกันเมื่อไหร่เนี่ย จะไม่พูดคำว่าอย่าออกจากปากของของตัวเองเด็ดขาด พระเจ้าไม่ให้เราพรากจากกัน แล้วคำพูดเนี้ยบางครั้งเราโกรธ แล้วเราจะพูดออกมาว่าต่างคนต่างอยู่หย่ากันอย่างเงี้ย จะไม่พูดคำนี้ออกมาจากปากของน้องเด็ดขาด ก็จะพูดอย่างนี้ แล้วก็ที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีปัญหา ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่เหน่งมาขอโทษ
จบ
ก็จะคืนดีทันทีเพราะว่าเขา ยอมที่จะ ถ่อมตัวมาแล้วขอการคืนดีเราในฐานะที่เป็นภรรยาก็ต้องยกโทษให้ทันทีโดยที่แบบไม่ต้องพูด สาวไปเรื่อยๆแล้วก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจขอโทษก็คือ
จบ
เราต้องจบทันทีเพราะว่าจะได้ นอนได้
จะได้นอนสักทีมันก็ไม่ได้นอน เรามีพระเจ้าเนาะ
เมื่อเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวยึด จะไม่มีสิ่งไหนที่จะพราก เราจากกันได้
ในวันที่เข้าสู่พิธีแต่งงานเนี่ยในวันนั้นผมยังจำได้ผ่านมา ยี่สิบหก ปีแล้วที่ว่าไม่ว่าเราจะยากจนลงหรือร่ำรวยขึ้น จะสุขหรือทุกข์เพียงใดก็ตามเราจะรักกันและดูแลกันไปตลอดใช่ไหมครับ ในเวลานั้นเนี่ยผมก็ยังยึดถืออยู่ตลอดและเชื่อว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยตลอด ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมาเราก็จะยึดมั่นและต่อไปโดยเราดำเนินชีวิตด้วยความรักด้วยความตั้งใจที่จะรักน้องศรีไปตลอดชีวิต โดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนำหน้าครอบครัวเราไปเพราะเรานั้นยึดมั่นในความรักของพระเจ้าและยึดมั่นในความรักที่เราปฏิญาณไว้อย่างสัตย์ซื่อ เรามีลูกชายด้วยกันสามคน ชื่อน้องโนอาน้องเอลิชาแล้วก็น้องบัตทิวทั้งสามคนนี้ผมได้มีการสอนเขา ให้เขาเดินติดตามพระเจ้าเหมือนที่ผมเชื่อพระเจ้ากับภรรยาและทั้งสามคนในทุกวันนี้เขาก็ยังเดินชีวิตติดตามพระเจ้าอยู่เสมอครับ ตลอด ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมาที่เราดำเนินชีวิตครอบครัวมาด้วยกันเนาะเราก็มีหลักการก็คือมีพระคำของพระเจ้าหนุนใจชีวิตของเราและพระคำของพระเจ้าที่เราใช้อยู่ก็คือปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสองกล่าวไว้ว่า อันหนึ่ง ถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกันพวกเขาก็อบอุ่นแต่ถ้านอนคนเดียวจะอบอุ่นได้อย่างไรและถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนคนเดียวได้ คนสองคนย่อมต่อต้านเขาได้แน่เชือกสามเกลียวจะขาดก็หาไม่ได้ ในพระคำตอนนี้เนี่ยผมประทับใจพระเจ้าที่เกี่ยวกับว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตคริสเตียนเรามีผมเป็นสามี น้องศรีเป็นภรรยาและเกลียวที่สามคือพระเจ้า หล่อหลอมชีวิตของเรา ให้เข้มแข็งให้แข็งแรงเมื่อเรามีชีวิตที่มีพระเยซูเป็นศูนย์กลางนะครับความรักของพระเจ้าก็หล่อหลอมเรา ความมั่นคงแข็งแรงก็อยู่ในพระคำของพระเจ้าเพราะพระเจ้านำหน้าชีวิตของเราไปตลอด ก็อยากหนุนใจจริงๆนะครับเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้านี้ชีวิตของท่านจะมีความมั่นคงแข็งแรงเหมือนเชือกที่สามเกลียวที่เหนียวแน่นกันไว้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตคู่ที่อยู่กันไปตลอดชีวิต ขอบคุณพระเจ้านะครับ
พระเจ้าค่ะ